สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆทุกคนค่ะ มาเด้อจ้ามากินข้าวแลงนำกัน มาจากกินข้าวด้วยกัน เห็นกันไหมน้ออันนี้ ผักต้มค่ะ มีหลายอย่าง เล่าไปเมื่อคลิปที่แล้วแล้วจ้ะ ตอนนี้จะกินแล้วค่ะ เดี๋ยวกินข้าวด้วยกันเลยก็แล้วกันค่ะ อันนี้เป็นผักสดนะคะ ก็มีน้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิ ทอดไข่ใส่ผักโขม ทอดไข่ใส่ผักโขม แล้วก็มีต้มจืดร้อนๆจ้ะ ต้มจืดสิบ่เห็นแล้วจ้ะ เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆจ้ะ กระดูกหมูจ้ะ แล้วก็ปลาทอด ตอนนี้สวีเดนก็ทุ่มนึงแล้วจ้ะ เดี๋ยวกินเลยเนาะจ้ะเนาะ ใส่เผ็ดๆแซ่บๆ อยากกินมะโรนแล้วไข่ทอดใส่ผักโขมเนี่ย หิวหิวหิวกินไปคุยกันไปน้องจายน้องเฝ้าบ่มีหมู่ค่ำแล้วหมู่พวกสินอนกันหมดแล้วทุ่มนึงจะไปยังกิน <laughs> หัวจะเฮ็ดแล้วจ้ะโดนแล้วบ่ได้กินน้ำพริกกะปิเนี่ย เพราะว่าฝรั่งขอไว้จ้ะ สามีเพิ่นเหม็นหลายอิหยังก็กินได้เถาะขอแท้น้ำพริกกะปินี่มันเหม็นคักว่าซั่นเด้เพิ่นว่าตักน้ำจืดใส่โคลาบีจ้ะ กระดูกหมูอ่อนๆแซ่บหลาย เนี่ย กินกระดูกหมู ปลาซาบะดีแล้วจ้ะ เป็น ปลาที่มีไขมันดีนะซื้อมากินแล้วกับปลาแซลมอนจ้ะ อืม พี่กับปีแซ่บขนาด ไข่เจียวสูตรเด็ด ดูแลสุขภาพด้วยจ้า อากาศหนาวแล้ว สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนจ้า สวัสดีจ้า